เรื่องจริง Night Life
นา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 
รักแท้ที่เกิดขึ้นมามีดวงใจของเธอ รับรู้ก็แค่ตัวเองไม่อาจบอกกลัวเกิดเสียใจ ตัวเธอจะตอบได้ไหมว่าใจของเธอรักใคร โอ้ ไม่ยากไม่มากใช่ไหมที่ใจฉันมันเรียกร้องมาจาก ความรักที่แห้งโรยเก็บเธอไว้ในหัวใจ จนกว่า ที่เธอซึ้งและเข้าใจ อยากบอกให้รู้เธอผู้ เดียวดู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  ลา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 ดาดาดา อยากจะลืมใครสักคนใครสักคน
เมื่อหยาดฝนพรางพรำพริ้วมา สายน้ำที่ร่วงหล่น ปนเคล้าหยาดน้ำตา กลับไปคิดถึงครา ที่เธอลาฉันไป ที่เธอลาฉันไป
ดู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 
ที่เธอลาฉัน ไป
อยากบอกให้รู้ ฉันคือคู่ยามเธอพลัง จะคอยเป็นพลัง สร้างความหวังนั้นไว้ ขอเธอจงตระหนัก ที่รัก อย่าร้องไห้ ตราบที่สองหัวใจนี่ไงยังสู้อยู่คู่เคียงกัน
จะเป็นผู้คุ้มครองตักเตือน ดังเช่นเพื่อนผู้หวังดี ว่ามันกลัวทั้งหลายที่มี ก็บอกฉันสิบอกมา หากวันใดพบเจอ ใครทำเก้อจงรู้ว่า โอ้โอ้โอ้ขวัญตาซบลงมาบนบ่าฉัน โอ้โอ้ขวัญตาซบลงมาบนบ่าฉัน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะครับแน่นอนอยู่กับคู่ดูโอสุดอมตะของเราไม่ว่ายุคสมัยจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยเพลงของพี่ๆทั้งสองก็ยังคงทำงานเรื่อยไปผมเป็นดีเจยังมีคนขอมาเปิดเพลงพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ทอยู่เลยนะฮะอนาคตแฟนเพลงเนี่ยจะมีโอกาสได้ติดตามผลงานใหม่ๆไหมพี่ฮาร์ทพี่เบิร์ดยังอยากทำเพลงใหม่ไหมหรือว่าเพลงเดิมของเรามันก็ work อยู่แล้ว
จริงแล้วเพลงใหม่ๆคือเอาเป็นว่าแฟนเพลงเราแล้วกันนะพี่ว่าพอเขาเจอเราเนี่ยเขาก็อยากที่จะฟังเพลงเก่าเพื่อมันจะทำให้เขารู้สึกว่าในวันนั้นน่ะที่เขาฟังเพลงเนี้ยมันมีความหมายมากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาได้ไหมก็น่าจะได้แหละฮะแต่ว่าจริงๆแล้วณวันนี้ พี่มีความรู้สึกว่าร้องเพลงเก่าๆที่ให้กับคนที่เขาอยากจะฟังเนี่ยมันมีความหมายในสายตาเขามากกว่า
จริง เรายังมีความสุขกับเพลงของเราอยู่
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ในฐานะที่พี่ฮาร์ท เป็นคนเล่นกีตาร์เก่งกว่า นะ
<laughs>
ในฐานะดนตรีแนะนำน้องใหม่หน่อยศิลปินที่กำลัง upcoming ที่กำลังอยากจะเป็น somebody ใน้
โอ
วงการเพลงของเราพี่มาเส้นทางยังไงอยู่ยังไงถึงอยู่ได้นานขนาดนี้
พี่ฮาร์ทต้องขอบคุณสิ่งที่ ทั้งเบิร์ดทั้งฮาร์ทแล้วก็คนที่ร่วมงานกับเราในยุคนั้นเนี่ย ทำให้เมื่อเกือบ40 ปีก่อนเนี่ยพี่ฮาร์ทพี่เบิร์ดได้ออกเทปอันนี้จริงๆนะ เราต้องขอบคุณคนเหล่านั้นเลยทั้ง
เป็นโอกาส
I have to thank you นะต้องขอบคุณเอง ขอบคุณ ผลงานที่เราได้สร้างไว้ที่เราเนี่ยวัย 19-20 ที่เองกับข้าอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผ่านไป โดยที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วไอ้จุดนั้นแล้วมันกลับไปไม่ได้นะน้องพีเคมันกลับไปไม่ได้ มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่พี่ฮาร์ทกับพี่เบิร์ดได้ทำในสิ่งที่ทำ แล้วสุดท้ายมันก็ it stood the test of time จนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดถึงมันอยู่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสอย่างผมกับเบิร์ด นะฮะฉะนั้นสิ่งที่พี่ฮาร์ทจะแนะนำน้องๆได้นี่ก็คือว่า น้องๆอย่าไปคาดหวังอะไรมาก just do it ทำไปเถอะ
เราว่าอย่างนะฮะคือว่าถ้าจะแนะนำน้องๆเนี่ยคือ ถ้าเราเองตอนเด็กๆเนี่ยเราอยากจะทำไปเพื่อที่จะ จริงๆแล้วความต้องการการทำนั้นๆน่ะมันน่าจะสุข จากการที่ได้แค่ทำมัน just doing it เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าแล้วอย่าไปกลัวมันนะฮะแล้วอย่าไปกลัวว่าจริงๆเราจะ fail หรืออย่าไปกลัวว่าคนจะไม่ชอบพี่กับพี่ฮาร์ทแต่งเพลงกันมาเยอะมากเลยแต่ว่าบางเพลงเนี่ย ถึงแม้คนไม่ชอบอ่ะ เราชอบ
คือ
แล้วมันก็เป็นเพลงที่อยู่กับเราไปมันเป็นความทรงจำของเราเอง
ต้องอย่าลืมนะครับว่าตอนที่เบิร์ดกับฮาร์ทออกเทปครั้งแรกในปี 2528 เนี่ยเราก็เป็นแค่ นักร้องคู่หนึ่ง ที่มาประดับวงการแค่นั้นเองทุกอย่างเนี่ยเวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์พี่ฮาร์ทกับพี่เบิร์ดไม่เคยรู้เลยว่าวันหนึ่งเพลงรอรักวันหนึ่งเพลงฝน วันหนึ่งเพลงลืมเพลงไม่ลืมเนี่ย จะเป็นอมตะแต่พี่ฮาร์ทดีใจ ว่าเบิร์ดกะฮาร์ทได้ทำมันไว้เมื่อเกือบ40 ปีที่แล้ว
พี่นะตอนนี้อยากขายของอะไรกล้อง3ของพี่เลยครับ
พีเค
เราคงบอกว่า ถ้ามีเวลาว่างนะครับผมในวันอาทิตย์นะครับผม <laughs> ตอนทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยอย่าลืมเข้ามาในเพจของ Bird Heart YouTube หรือว่าในแฟนFacebook ก็ได้ครับ มาดู Sunday Night Live แล้วก็มาดูนะฮะ นักร้องเก่าๆ แก่ๆสองคนเนี่ยชวนเพื่อนๆมาคุยแล้วมาร้องเพลงให้ฟังกัน ว่างๆ ก็ไปเที่ยวด้วยกันครับผมใน Music Journey เดี๋ยวครั้งต่อไปไปที่ไหน เดี๋ยวตามในเพจได้ครับผม
เรื่องจริงนะของเรานะครับขอบคุณพี่เบิร์ดและพี่ฮาร์ทมากๆเลยครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราในค่ำคืนนี้
ครับผมยินดีครับ ยินดีครับ
ได้ฟังทั้งเพลงสดเพลงอมตะทั้งหมดเลยอย่างน้อยก็ทำให้หายคิดถึงกันในค่ำคืนนี้เรื่องจริงนะไลฟ์อยากให้ทุกคนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ